นี่สะพานสวยถ่ายไม่ทันอู้ นี่เจ๋ง
ถ่ายคนรัวเลย
ข้ามแม่น้ำโคลัมเบียใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
นี่เป็น
Puget Sound ไม่ใช่เหรอ
ว้าว ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ขับรถข้ามสะพานแขวน เหมือนสะพานพระรามเก้า
แต่ยาวกว่า
ว้าว ชื่อเจ๋ง
สีเขียวด้วยสวยมากเลย
โอ้ ใหญ่มาก รู้สึกว่าฝั่งซ้ายจะเหมือนเป็นสะพานปูนนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เราขับอยู่เนี่ย ก็สะพาน
มันก็ปูนเหมือนกัน
ก็ปูนทั้งคู่นั่นแหละ เฮ้ยแต่อันนี้มันเหมือนเหล็กเห็นปะมันมีรอยต่อของเหล็ก อันนี้เหล็กแต่ฝั่ง อ๋อมันเป็นสะพานเหล็กกับสะพานปูนนะครับ
ก็นี่ข้างๆมันเลย
เราได้เรา เราได้พิสูจน์แล้ว ว่ามันเป็นเหล็กกับปูน โดยสายตา เราพิสูจน์ด้วยสายตาเรียบร้อย ก็ใช้เวลาขับรถผ่านสะพานเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เราขับมาสักพักเราก็ถึงไอ้นี่ละ campsite ของเราแล้วครับ campsite เราหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งนะครับ อากาศค่อนข้างเย็น เนี่ยครับก็จอดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่กินข้าว ดูทรงแล้วจะก่อไฟได้หรือเปล่า เนี่ยครับ เดี๋ยวเราให้ดู
เปียกอะดิ
สำหรับก่อไฟเนี่ยครับ ตรงเนี้ยที่ก่อไฟ ก่อไฟเนี่ยครับ อันนี้ก็คือบริเวณ รอบๆ นี่เดี๋ยว เราเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้ครับ เพราะว่าเหมือนทำเป็นอ่ำที่ไว้ให้ ว่าเออเป็น campsite เนี่ยครับ ที่สำหรับกางตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป กางเต็นท์กันนะครับนี่อุปกรณ์เราเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกางตรงนี้แหละ นี่คือกางเต็นท์เสร็จ เรียบร้อยนะครับ นี่บริเวณ โอ้ยมีแดดลงมาตรงนี้ด้วยพอดีเลย หนูแดดพอดีเลย เนี่ยครับ นี่คือข้างบน เออแดดส่องมาตรงนี้พอดีเลย เนี่ยครับแดด อันนี้คือเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลากางประมาณ สักสามชั่วโมงอ่ะ คือมันเป็นเต็นท์สำเร็จรูปนะครับ ก็คือฉีกซองแล้วก็เติมน้ำร้อนแล้วก็กินได้เลย เนี่ยครับ หน้าตา นี่เดี๋ยวเราให้ดู ข้างในนี่ก็ข้างใน เข้าเราก็ โอ้โหแต่ตรงไอ้พื้นนี่แบบเป็นหินไงเจ็บมาก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคืนนี้ไม่รู้จะหลับไหม เนี่ยคือข้างใน นี่ข้างในเต็นท์เรานะครับ ก็มีเนี่ยครับนี่ก็เป็นถุงนอน ของเรานะครับคิดว่าจะเอาอยู่นะครับคืนนี้อากาศอุณหภูมิต่ำสุดน่าอยู่ที่ประมาณเก้าองศานะครับคืนนี้ เก้าองศานะคืนนี้ นี่เรามาซื้อไม้นะครับคืน
You got your guys' payments taken care of.
ห้าบาท
You got a five?
Yes
So take the money.
Thank you
Go for it.
Okay. So far we'll be able to buy pizza for dinner.
นี่ครับ เราได้แล้วนะครับ ไม้นี่คือโรงเก็บฟืนนะครับ ของเขาที่เอารถมาส่ง <laughs> อันนี้ ทั้งหมดนี่คือห้าเหรียญนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า คือก้อนละเหรียญนะ ก้อนละสามสิบบาทนะครับทั้งหมดนี่ ร้อยห้าสิบ เนี่ยครับ เราได้ไม้ละ เราได้ฟืน เรียบร้อยครับทั้งหมดนี้ ห้าเหรียญนะครับห้าดุนดุนละหนึ่งเหรียญ เอ่อร้อยห้าสิบบาท สบายใจเราจะ ก่อทั้งคืนเลยวันนี้เราไล่อยู่ ได้แล้ว มาก่อไฟกัน นี่ครับคิดว่ามันจะติดนะ เริ่มมีไฟ เริ่มมีควันละ ติดหรือเปล่าวะ ขอให้มันติดแล้วกัน เนี่ยครับมีไฟขึ้นมาแล้ว ถ้าไฟแล้วติดถ่านแล้วก็น่าจะ work แล้วล่ะ โอเคนะครับ อืมแตกแตก
นี่มันรม bushcraft นี่หว่า
ไม้นี่เป็นไม้สนใช่ไหม
ใช่
นี่ครับไม้นี่เป็นไม้สนเขาใช้ไม้สนเพราะว่า ตัวไม้สนมันมียางนะครับ
มันใช่เปล่า
ใช่ใช่ครับ
มาถ่ายสารคดีนั่นแหละ คลิปนี้
นี่ครับเดี๋ยวเรา เผาไม้ให้มันติดก่อน เนี่ยครับมันจะติดไฟเร็วมากเลย เนี่ยจากที่เราไอ้นี่เมื่อกี้ติดละเรียบร้อย อ้าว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 ไม่เลย นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราวาง ให้มันลง นี่ ไฟเรา ไฟพร้อมกล้องพร้อมเอ้ยกล้องพร้อมไฟพร้อมนะครับ ไฟติดเรียบร้อย รู้สึกมีความภูมิใจ ที่ก่อไฟติด ก็คือมันมีทั้งถ่านด้วยนะครับเราใส่ถ่านไปด้วยใส่ฟืนด้วยทั้งถ่านทั้งฟืนเลย โอเคนะครับเรา ลมควันเรียบร้อยเดี๋ยวเราปิด อันนี้ฮะ นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ
อ้าวไม่ได้เสียบไม้
นี่ครับหลังจากที่ เมื่อกี้ก่อ กว่าจะติดตอนนี้แบบโอ้โหลุกลุกดีมากเลยไฟลุก โชติช่วงชัชวาลเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเข้าค่ายลูกเสือไง เนี่ยครับเดี๋ยวเราเผาข้าวโพดด้วย นี่ข้าวโพดเรา ตอนนี้ก็ ประมาณเอ่อหกโมงจะครึ่งหกโมงยี่สิบนะครับแต่พระอาทิตย์แบบ ยัง แดดดีมากเลยพระอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ย นี่ก็คือต้นไม้บริเวณที่เรากางเต็นท์นะ เนี่ยครับข้างบนหงายอูหงายท้อง คือต้นใหญ่มากนะครับมีสามต้น เนี่ยครับ
นี่เก็บมา
คือต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะที่ใหญ่มันก็มี โซนอื่นที่ใหญ่อีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆเต็นท์ข้างๆเนี่ยครับ
มองนี่ยังไม่ได้จับ
รอบๆเต็นท์
นั่งเฉยอยู่
ข้างๆของเรานะครับ เดี๋ยวลมจะให้ดูต้นไม้ ตรงนี้ว่ามันแบบ ใหญ่ขนาดไหนฮะเนี่ยดูดีใหญ่มาก เนี่ยครับตัวลมแบบ น่าจะประมาณ สามคนโอบนะครับ ต้นเนี้ย สามคนโอบได้ใหญ่มาก เนี่ยครับใหญ่มากแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นลำธารธารน้ำอะ เนี่ยครับเป็นลำธาร เป็นต้นสนที่ต้นแบบใหญ่มาก เนี่ยเป็นลำธารน้ำ ใสๆไหลลงมาเงี้ย คือเดี๋ยวจะเอาเบียร์ไปแช่ในน้ำนี่แหละไม่มีน้ำแข็งไง เพราะน้ำตรงนี้เย็นมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบียร์ไปแช่ในน้ำแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ไอ้ฟืนตรงนี้มันเป็นถ่านพอมันเป็นถ่านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอา ข้าวโพดแล้วก็เอาหอยที่เราไปเก็บมาเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะย่าง ก็ตอนนี้ก็รอ นี่ก็จะมี อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับมีผักบุ้งเดี๋ยวนี้เราจะทำส้มตำ ส้มตำ ปลาร้า ชูรสแปดช้อน เราจัดเต็ม
คอนเซ็ปต์ของเรา
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์
อยู่ไหนก็ไม่ขาดปลาร้านะคะ
ที่เรากาง ไว้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ แสงที่มันลอด ต้นไม้มามันให้ความรู้สึกแบบสวยมากครับเดี๋ยวเราให้ดูดีกว่า เนี่ยครับ หวังว่าจะมองเห็นกันนะ อุ้ยแต่แสงที่ลอดมาจาก เนี่ย ดูดิ โคตรสวยเลย มันสวยไหม
สวยมีควันไง
ว้าว นี่ก็เราทำ
น่าจะเอาแบบเตาถ่านอันนี้มาตรงนี้วางตรงนี้
ปลาหมึก ลมควันนะครับตอนนี้ นี่
เอาเข้ามา
เนี่ยครับ แล้วข้าวโพดนี้แบบข้าวโพดโคตรเผา แบบดำเมี่ยม ไม่รู้จะกินได้แล้วแบบข้าวโพดโคตรเผาเรา แล้วก็ปลาหมึกตอนนี้ก็โอเคเริ่มสีสวยใช้ได้ ไฟก็เริ่มโอเคนะครับ เรามีถ่านแล้ว เนี่ยครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีควันอยู่นะครับ ควันก็ยังไม่เลิกควัน เนี่ยครับ ปลาหมึกเราก็ลมควัน ปลาหมึกลมควันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็นั่งบรรยากาศ ชิลๆเพลินๆหิวกินนี่กินกินยังไม่อยู่เลยกินหอย
อีกไปเรื่อยอะหิว
รสชาติหอยเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากนะครับ หอยสดๆ หอยที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ มันก็จะอร่อยอร่อยหน่อยอะไรเงี้ย นี่แหละครับ รสชาติของหอย
ความเค็มพอดีเลย
เดี๋ยวเราย่างปลาหมึกเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำนะครับ แต่ตอนนี้ข้าวโพดโคตรเผาเราแบบ แหลมเลย ดำเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ แล้วหลายๆเต็นท์หลายๆบ้าน
คุณอย่าให้เด็ก
หลายๆเต็นท์นั่นแหละ ก็เตรียมกับข้าวนะครับ คงเตรียมกับข้าวกินกันละเรียบร้อยแล้ว
ก่อนมืดไง
ก่อนมืดอะไรเงี้ยครับ ก็เตรียมกับข้าวกิน กินข้าวเสร็จก็ไปหาอาบน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ย นี่ครับปลาหมึกลมควันของแท้นะครับ ตอนนี้เราเอาลงไป จี้ไฟแล้วนะครับ ก็คือต้องการกินให้มันเร็วขึ้น หนวดมันเริ่มงอแล้ว เรามาวีไฟนะครับ วีไฟให้มันแรง
ทำไมสวีทอะ น้ำออกก็กินได้แล้ว
อันนี้หลังจากที่เราย่างหอยเนี่ยครับ ดูถ่านไฟของเรา ย่างควันขโมงโฉงเฉงเลย นี่ครับหลังจากที่กินมาสักพักตอนนี้แบบโอ้โหเผ็ดมาก สุดยอด เผ็ดจริงครับ นี่ข้าวเหนียวใกล้หมดละ
ทรมานท้อง
อืมมีกล้องเลย อืม สี่ทุ่มกว่าแล้วครับ นั่งกินข้าวโพดตอนดึก นี่ก็ก่อไฟ โอ้โห
อุ่นไหมล่ะ
มองไม่เห็นเลย <laughs> ก็ ตอนนี้ เข้าเต็นท์นอนแล้วอากาศเย็นมากนะครับ ก็ คืนนี้ ฝันดี เจอกันพรุ่งนี้ครับ Good night เราไปต้มกาแฟกัน ได้แล้ว เอาใส่หม้อเลย ก็ตั้ง
ชี้หน่อย
นี่ถ้าตั้งข้างบนสงสัยจะไม่ได้กินเราก็ตั้งข้างล่างเลย คิดว่าน่าจะได้แล้ว ได้แล้ว เอสเปรสโซ่ครับวันนี้ เต็มจนมาก กำลังทำต้มปลาหมึก นี่นะต้มปลาหมึก แล้วก็มีมาม่าด้วย คือต้มมาม่านี่แหละ แต่เอาปลาหมึกใส่ นี่แม่ครัว <laughs> เนี่ยครับกำลังใกล้ละ ดูความเตาของเรานะครับ
นั่งสองห่อเลยเหรอ
สองห่อเลย รับรอง มันเป็นมาม่าหมูน้ำตก ก็จบเรียบร้อยนะครับผม ถ้ายังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ให้รมด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ